ปางเมื่อพระองค์ ปรมาพุทธวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสมาธินาโพธิบัลลังก์ คุณมารสหัสสภาหุภา หุวิชาวิชิตคลัง ขีคีริเม คาลาประทัง คาชเหียมกระเฮิมหาน แสนเสกสรา วุธประดิษฐ์ กาลคิดจะร้อนรา รุมพล พหล พายุหาปา พระสมุทร ทนองมา หวังเพื่อผจญ วรมุนิน ทาสุชิน นราชา พระปราบพหล พายุหามา รามาเนืองมาลายสูน ด้วยเดชะองค์ พระทศพล สุวิมล ลาภัยบูรณ์ ทานาทิธรรม มาวิธิกู ชนะนมมโนตา ด้วยเด
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตัง
โยมจะร่วมบุญ ทองแท่งทองก็แผ่นละ99 บาท เป็นเจ้าภาพทองแท่ง 7 กิโล ราคานี้ 5 เจ้าภาพยังไม่มีเจ้าของนะโยมนะ ก็ขออนุโมทนาบุญ ร่วมบุญด้วยกันเป็นเจ้าของทองแท่ง โยมทองแท่งใหญ่ ก็มาร่วมอวยพรได้ โยมท่านใดที่จะร่วม เป็นเจ้าภาพทองแท่ง แท่งละ 1,000 บาท หนึ่งแท่ง 7 กิโลนะโยมนะ ร่วมบุญกับทางวัด ยอมเป็นเจ้าภาพทองแท่ง 7 กิโล 1,000 บาทยังขาดอีก 5 เจ้าภาพ
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะ